ข้อเข่าเนี่ยเขาจะช่วยรับแรงกระแทกไม่ให้ข้อเนี่ยกระทบกระแทก
สวัสดีครับเอฟ ซี ทุกท่านครับโอ้ได้อะไรมาเนี่ย
ทีนี้ใช้เขาอย่างเดียวพอไหม
แกะกล่อง
คะใช้กันมาสามสิบ้ปีห้าสิบปีบางคนไปเจ็ดสิบปีเหลือค่ะแล้วถ้าพอหมดเกิด
โอ แกะกล่อง ไปรษณีย์ มาของฝากจากที่ไหนเนี่ย
ผู้ชันบอกว่าไม่ผ่าก็ไม่ฉีดซึ่งทั้งสองอย่าง
แก่นขอน
มาก
ขอนแก่น
ฟังแล้วเป็นเราเลือกได้ก็ไม่เอา
โอ้ ของฝากจากขอนแก่นครับ
แล้วแพงมากใช่
น้องเขาอยู่นั้นเนาะ
ราคาค่าใช้จ่ายนะค่าค่าผ่าหรือหรือฉีดเนี่ยหลักแสนนะ
นี่ไง ดอกกระเจียว
เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเอางี้ขออีกวิธีหนึ่งไหมคะ
ดอกกระเจียว
ผู้ชายบอกว่าอ่ะมีอีกวิธีหนึ่งแต่ต้องดูแลอย่างจริงจังก็คือกลับไปเติมคอลลาเจน
นี่ไงเอฟซีทุกคน นี่ไงดอกกระเจียว สวยงามมากครับ
ในข้อเข่าด้วยการกินคอลลาเจน
สีม่วงๆนี่
ค่ะแล้วผู้เชี่ยวชาญบอกว่า เลยแนะนำตัวนี้มาเลยซี
ดอกกระเจียวตัวผู้
ซี Calcium and Collagen Plus เพราะว่าถ้าคุณทานตัวนี้คุณจะได้ทั้งเรื่องคอลลาเจน type ทูและ
ดอกกระเจียวนี้ อ่อนดีครับเอาไปต้ม
ได้เรื่องความแข็งแรงของกระดูกอีกด้วย
ลวก
นี่และที่สำคัญนะตัวนี้ที่มันอร่อย
จิ้มน้ำพริก ป่น
ก็คือเป็นรสส้มยูสุคุณผู้ชมดื่มง่ายไม่มีกลิ่นคาวมีรสหวานนิดๆแต่ไม่มีน้ำตาล
น้องก็ฝากมาเนาะ ปลายทาง
อ่าใช่ไหมคือพอทั้ง
อ่างทอง
เขาเรียกว่าอะไรอะทั้งปลอดภัยทั้งได้ผลแล้วรสชาติดีเราก็ดื่มกันตลอดเอิร์กก็ดื่มคุณแม่ก็ดื่มนะคือเอิร์กนี่ดื่มกันไปเลยแต่คุณแม่นี่ดื่มอย่างแบบเช้าเย็นเช้าเย็นเลยก็ว่าได้แล้วพอดื่มสักพักโอ้โหคราวนี้เห็นผลชัดมาก
นี่ไง แซ่บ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  นี่ไง ดอกกระเจียวปลายทางอ่างทอง
วิ่งไปโยคะ
จากขอนแก่นถึงอ่างทอง อันนี้อะไรเนี่ย
แม่ชอบเล่นมากนะคะแต่ว่าน้องอาร์มช่วงหนึ่ง
โอ้โห ยอดผักติ้วด้วยครับ
ทำอะไรไม่ได้คือเขา
อืม ผักติ้วมา
เพราะคนเคยออก
ด้วย
ไงแล้วพอกลับไปออกเขาบอกว่าแม่มีความสุขเพราะมันกลับมาออกได้ดีกว่าเดิมคือท่านั้นเนี่ยยากนะคะดูสิ
ขาดแต่ไข่มดแดงหมด หมดช่วงแล้วหมดฤดูกาลแล้ว
อายุขนาดนี้ ซึ่ง
<laughs> ช่วงนี้น่าจะอะไรวะ
นี่คอลลาเจนในข้อเข่ารับน้ำหนักขาเดียวนะยังสามารถอยู่ได้มีวิ่งโชว์ด้วย
แม่เป้งเนาะ แม่เป้งเอามาแกงใส่เนี่ย
ไอ้วิ่งโชว์เนี่ย
แกงใส่ดอกกระเจียวผักผักเตี้ยวนี่ก็ได้
คือเรากลัว เพราะเวลาวิ่งอะคุณผู้ชมคอลลาเจนเนี่ยมันจะรับน้ำหนักนะมากกว่าการเดินทั่วไปปรากฏว่าถ้าเผื่อว่ากลับมา
นี่ผักเตี้ยว ดอกกระเจียว
ตัวเองยังสามารถวิ่งแบบนี้ได้คุณผู้ชมแล้วตอนนี้โอ้โหเดินสายไหว้พระทำบุญ
มันแกะดูดิ แกะดูอันหนึ่ง
สนุกเลยไปกับเพื่อนไปกับกวนชวนเดินสายเพราะว่าคุณแม่บอกว่าวัดทุกวัดเนี่ยโบสถ์ทุกโบสถ์มีบันไดหมดและบันไดตามวัด
อืม มีเสียงทีวีหน่อยเนาะ แกะดูสวยสวยไหม
สูงจริงค่ะนี่วัดต่างจังหวัดนี่
นี่ครับ เอฟ ซี ทุกคน นี่
แล้วดูสิคุณแม่เดินคลานเข่านั่งพับเพียบนั่งนั่งกราบพระ
สวยๆงามๆมากครับ แซ่บๆครับเอฟ ซีทุกคน
ลุกขึ้นได้ไม่ต้องจับไม่เซเห็นแล้วแบบโอ้โห
ประมาณนี้แหละครับขออนุญาตถ่าย
ของคนเรา
คลิปแนวตั้งเนาะ
คุณเงินทองหรือความสะสวยภายนอกมันเป็นเรื่องรองเลยนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ยดูสิเดินขึ้นเขาก็เดินได้
นี่ครับ แซ่บๆอาหารอีสานแบบบ้านๆนี่ด้วยครับ
ไปสวิตเซอร์แลนด์เดินขึ้นเขาแล้วโอ้เดินเร็วกว่าเราด้วยนะคุณผู้ชมคะเอออยากจะย้ำเตือนหลายคนไม่เคยดูแลอวัยวะนี้มาก่อนเลยคอลลาเจนในข้อเข่าเพราะฉะนั้น
เตียว ตัวนี้ ดอกกระเจียว อาหารตามฤดูกาลปีละครั้ง
เป็นเรื่องสำคัญที่อยากจะบอกว่าต้องดูแลกัน แบบนี้ แล้วโปรวันนี้
ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ อาหารแบบบ้านๆง่ายๆแซ่บๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคน กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน นี่ นี่นะครับดอกกระเจียว
นี่ด้วย
เนาะหลานวายุกินข้าว กับไส้กรอก นี่ครับดอกกระเจียวครับ กับตำน้ำพริกครับ น้ำพริกปลาทูแซ่บๆด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน กับดอกกระเจียว แม่ก็กินแล้วเนาะ แซ่บแซ่บ เอฟ ซี ทุกคน กับข้าวเย็นนี้ ได้ดอกกระเจียว อาหารตามฤดูกาลครับ อืมแกงปลานิล
กินคำใหญ่
อืม จับมือดิเอามือจับกิน เลียมันจะหมดบอต้องกัดกินดิ ไส้กรอก ปิ้งย่าง
สิ่งอยากอร่อย
ขออนุญาตกินข้าวครับ เอฟ ซี ทุกคน ต้มแซ่บปลานิล บนปลาทู อันนี้ก็ ดอกกระเจียวที่น้องเขาฝากมา แซ่บๆจากขอนแก่น ฝากต่างๆสวัสดีครับผมขอบคุณทุกกำลังใจให้ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ ขอให้ร่ำรวย อยู่เย็นเป็นสุขทุกคนครับสวัสดีครับ